สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกลุ่มพวกเรา กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ระบบบัญชีอัตโนมัติ ระบบการสั่งซื้อค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์หลักของการสั่งซื้อ คือการสร้างความมั่นใจว่ากิจการจะได้รับสินค้า วัสดุ หรือบริการที่ได้มาเพื่อความจำเป็นต่อการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ โดยมีเป้าหมายที่สำคัญหลายประการ อย่างเช่น สร้างกำไรและลดต้นทุน เพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าและบริการในราคาที่เหมาะสม และคุณภาพที่ต้องการค่ะ ลดความสูญเสียจากการสั่งซื้อที่ไม่จำเป็น การทุจริต หรือการมีสินค้าคงเหลือมากเกินไปค่ะ ค่ะ และมาต่อด้วยการสนับสนุนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่ากิจการจะมีสินค้าหรือวัตถุดิบไว้ใช้ตามที่ต้องการ โดยไม่ขาดแคลนกระบวนการผลิตหรือการขายที่จะต้องหยุดชะงักค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำ ลดขั้นตอนการยุ่งยากและซับซ้อน ด้วยการทำกระบวนการสั่งซื้อเป็นไปด้วยอัตโนมัติค่ะ ลดความผิดพลาดที่เกิดจากการกรอกข้อมูลด้วยตัวเอง หรือสื่อสารที่คลาดเคลื่อนค่ะ
ค่ะ และต่อไปจะเป็นแผนภาพแสดงทางเดินเอกสาร และการบันทึกบัญชี ระบบบัญชีซื้อสินค้าค่ะ แผนกคลัง แผนกคลังออกใบขอซื้อสินค้า บันทึกข้อมูลลงในระบบรายงานขาย พนักงานตรวจสอบใบขอซื้อ และรายงานสินค้าเพื่อรับรองค่ะ ใบขอซื้อสินค้าจะถูกส่งไปยังแผนกจัดซื้อ แผนกจัดซื้อจะยืนยันยอดใบขอซื้อสินค้ากับใบเสนอราคาจากผู้จำหน่าย และบันทึกข้อมูลลงในระบบซื้อค่ะ ระบบซื้อจะออกใบสั่งซื้อ พนักงานตรวจสอบใบเสนอราคาจากผู้ขาย และอนุมัติรายการค่ะ ใบสั่งซื้อฉบับที่ 4 และใบขอซื้อสินค้าจะถูกจัดเก็บไว้ในแผนกซื้อเรียงตามเลขที่ค่ะ ใบสั่งซื้อฉบับที่ 2 และ 3 บันทึกลงในระบบซื้อ ออกบัตรสินค้า พนักงานตรวจสอบลงลายมือผู้รับสินค้า ใบสั่งซื้อฉบับที่ 2 จัดเก็บไว้ในแผนกจัดซื้อเรียงตามเลขที่ ใบสั่งซื้อฉบับที่ 3 ส่งไปที่แผนกบัญชีค่ะ
เมื่อแผนกบัญชีได้รับใบสั่งซื้อฉบับที่ 3 กับแผนกคลัง ให้ตรวจสอบยืนยันยอดกับระบบซื้อและระบบบัญชี คีย์ข้อมูลใบสั่งซื้อฉบับที่ 3 เข้าระบบรายงาน ทุกสิ้นเดือนออกรายงานทางการเงินและรายงานสินค้าคงเหลือ ทุกสิ้นวันออกรายงานซื้อรายวัน รายงานทางการเงินและรายงานสินค้าคงเหลือ ให้จัดเก็บเอกสารเรียงตามเลขที่ รายงานซื้อรายวัน ให้จัดเก็บเอกสารเรียงตามวันที่ เมื่อได้รับใบแจ้งหนี้จากเจ้าหนี้ ใบแจ้งหนี้จากเจ้าหนี้และใบวางบิลจากเจ้าหนี้ ให้ตรวจสอบยืนยันยอดกับใบสั่งซื้อฉบับที่ 3 และใบลดหนี้ เสร็จแล้วให้คีย์ข้อมูลเข้าระบบการเงิน ใบลดหนี้และใบสั่งซื้อฉบับที่ 3 จัดเก็บเอกสารเรียงตามเลขที่ ใบแจ้งหนี้จากเจ้าหนี้ ใบวางบิลจากเจ้าหนี้ ให้จัดเตรียมเงินสดหรือเช็ค ให้แก่ผู้ขาย ถ้าเป็นเช็คให้ถ่ายสำเนาเช็ค ใบสั่งซื้อฉบับที่ 3 ใบวางบิลจากเจ้าหนี้และสำเนาเช็ค ให้ตรวจสอบยืนยันยอดกับระบบรายงาน และออกรายงานเจ้าหนี้ ใบสั่งซื้อฉบับที่ 3 ใบวางบิลจากเจ้าหนี้และสำเนาเช็ค ให้จัดเก็บเอกสารเรียงตามเลขที่
ค่ะ และนี่คือตาราง DFG Level ส่วนของการสั่งซื้อนะคะ เมื่อเราได้รับใบขอซื้อจากแผนกคลัง ใบเสนอราคาจากผู้จำหน่าย ข้อมูลผู้จำหน่ายนะคะ เราจะทำการปรับปรุงรายการไปยังแฟ้มข้อมูลผู้จำหน่าย จากนั้นเราก็จะได้รับข้อมูลจากสินค้าคงเหลือในแฟ้มข้อมูลสินค้าคงเหลือ จึงทำการออกใบสั่งซื้อให้กับแผนกคลัง ผู้จำหน่าย แผนกจัดซื้อ และแผนกการเงินค่ะ จากนั้นข้อมูลสั่งซื้อก็จะถูกเก็บไว้ที่แฟ้มข้อมูลสั่งซื้อ และข้อมูลรายละเอียดรายการสั่งซื้อก็จะถูกเก็บไว้ที่แฟ้มรายละเอียดรายการสั่งซื้อค่ะ
Data Flow Diagram ของระบบการสั่งซื้อ โดยแสดงขั้นตอนการไหลของข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการจัดทำใบสั่งซื้อจริง กระบวนการย่อย 1.1 ตรวจสอบการขอซื้อ ตรวจสอบความถูกต้องของใบขอซื้อจากแผนกคลัง เช่น จำนวนสินค้า งบประมาณ และความจำเป็นก่อนอนุมัติให้สั่งซื้อ กระบวนการย่อย 1.2 บันทึกข้อมูลผู้จำหน่ายรายใบและสินค้าที่สั่งซื้อ เมื่อผ่านการตรวจสอบแล้วจะบันทึกข้อมูลผู้จำหน่ายและรายละเอียดสินค้าที่จะสั่งซื้อไว้ในระบบ เพื่อใช้ประกอบการจัดทำใบสั่งซื้อ กระบวนการย่อย 1.3 จัดทำใบสั่งซื้อ นำข้อมูลที่บันทึกไว้มาออกเป็นใบสั่งซื้อ ส่งให้ผู้จำหน่ายและจัดเก็บข้อมูลใบสั่งซื้อไว้ในแฟ้มระบบ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการทำ UiPath นะคะ
แพ้เจอหนักหนาเพียงใดก็จะรักมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
แพ้เจอหนักหนาเพียงใดก็จะรักมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว